สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้กับผมอยู่ ริมโขงมุกดาหารนะครับ บรรยากาศวันนี้ มืดครึ้มทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย เห็นไหมครับ ริมโขง มืดครึ้มหลังจากที่ว่าฝนตกไป ผ่านไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับ แต่ตอนนี้ความมืดครึ้มก็ ยังมีอยู่ ส่องไปดู ฝั่งสะหวันนะเขตนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ มืดครึ้ม ห่างกันไม่ แม่น้ำโขงขวางกั้นนะครับ บรรยากาศอันนี้บรรยากาศของฝั่งไทยเรา ไม่ร้อนไม่หนาวอากาศดีมากเลย นะครับ ก็อยากให้พี่น้องที่ ไม่ได้มาชมบรรยากาศ แม่น้ำโขงวันนี้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ ครับ นี่ทางโน้นครับขอบคุณมากครับผม